ครับ สวัสดีครับ ผมเตี้ยศักดิ์ Channel ครับ วันนี้สิมารีวิวผ้าคลุมรถ สั่งมาจากลาซาด้า ไซส์ XXL คลุมรถกระบะไททันครับผม ลองดู สั่งมา 265 บาท รวมค่าส่งนำเป็น 300 บาทครับ แต่ว่าใส่โค้ดส่งฟรี ก็ลบไป 50 บาท เหลือ 280 กว่าบาทครับ อันนี้มีถุงห่อให้พร้อม โอ้ย คือแน่นเถอะวะ โอ้ย บ่แน่นหรอก แกะบ่เป็น โอ้ บ่บางปานใด หนาอยู่ รัดมุมพร้อม อ่ะ เดี๋ยวลองหุ้มมันก่อน ว่ามันหุ้มเบิดบ่ หาหูกระจกก่อน หูกระจกมันอยู่ทางไหน อ๋อ หูกระจกอยู่ทางนี้ หาตัวที่มันเป็นกระจกเป็นหลัก ใส่เข้าไป รัด ยางรัดมุมพร้อม หัวดี เขาท่าอยู่ตัวน่ะ ห้อยเย็บก็โอเค อันนี้ก็มึงกระจก เอาบ่ เฮาบ่ใส่ เฮาก็พับเอา เดี๋ยวผมลองพับกระจกเขาก่อน แต่ว่าล็อกไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึง โอ้ พอดีเลย โอ้ ลมมา ลมมา ลมมาก็อยู่อยู่ แจ๋วครับ ราคาบ่เกิน 300 บาท รวมค่าส่ง มา ถือว่าโอเคนะครับ ผมเห็นอยู่ห้างมัน 700 ก็มีเด้ ฮอยหยิบ แน่นหนาอยู่ หุ้มฮอดล้อ ครับ จบการรีวิวแค่นี้ครับ สวัสดีครับ